Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ไมล์น้อยมาก ๆ ไมล์ประมาณ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเอง เปิดราคามาสวย ๆ นะครับ มาดูไฟหน้าก่อน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ สวยกระจังหน้าดุดำสีดำนะครับ สไตล์สปอร์ต ดูด้านข้างต่อได้เลยนะครับ คันนี้มากับล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สวยใช้งานได้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี เข้าออกด้วยปุ่ม keyless นะครับ เบาะหนังภายในสีดำมาพร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี นะครับ touch screen นะครับ รองรับระบบ Auto Android ด้วย ปุ่ม multifunction นะครับ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ มีระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวมาด้วยนะครับ ใช้งานดีประสิทธิภาพสูงนะครับ เบาะนั่งตอนหลังพับได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำมีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ มาดูตอนหลังได้เลยนะครับ ฝาท้ายสวยนะครับ ไฟสวยมาก ๆ นะครับ มีกล้องส่องหลังมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ใบปัดน้ำฝนหลังฟังก์ชันครบนะครับ มี partition ปิดบังสัมภาระด้วยนะครับ กว้าง ๆ จุของได้สบายมาก ๆ เลย มาดูราคากันนะครับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง โทรหากระต๊อบได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด แปด เก้า สอง เก้า เก้า โทรเลยจ้า